ทำชั่วมันจะได้ดีได้ยังไงเล่าเกิดเป็นคนที่มันลำบากลำบนสารพันปัญหาไม่ว่ารวยหรือว่าจนใช้สติปัญญาและบวกกับความอดทน
ขยันปฏิบัติธรรมวัดสวดมนต์
คนเราสมัยนี้ไม่รู้จักดีชั่วก็อยากได้อยากมีจนหน้ามือตามหัวทำแต่เรื่องชั่ว
ไม่ต้องกลัวเวรกรรม
พอได้เข้าไปดูหนังเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ มันประทับใจมาก
แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วค่ะนมัสเตจ๊ะเอ๋บ๊ายบาย
หนังเรื่องนี้เป็นหนังออกแนววัยรุ่น แต่ว่าดูได้ทุกเพศทุกวัย
เกินความคาดหมาย
เหมือนว่าถ้าเกิดมีเรื่องเครียดๆหรือไม่สบายใจถ้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็รับรองครับ ก็จะสบายใจขึ้นเยอะครับ
หนังธรรมะ comedy เนี่ยสิมันเจ๋ง
โอ้โห ให้เยอะเลยนะคะ ให้คำสอนของพระพุทธเจ้าในรูปแบบที่ง่ายต่อการเข้าใจ
ชอบพี่ชิระค่ะ ตัว ชิระเป็นตัวละครที่สะท้อนให้เห็นว่า เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็สามารถเข้าถึงธรรมะได้
ถ้ามาดูนะคะ เป็นวัยรุ่นก็นำความรู้นี้ไปใช้ได้นะคะ มันสามารถใช้ได้ในชีวิตจริงอะค่ะ ถ้าแบบมีปัญหา
เราได้อะไรจากหนังเรื่องนี้มากมายนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามชมค่ะ
ส่วนตัวหนูนะ หนูแบบตอนนี้ก็ทุกข์อยู่อะไรเงี้ย พอมาดูอะก็แบบก็มีทางออกอะ
รู้สึกว่าตัวเองต้องปล่อยวาง แล้วก็ไม่ยึดติด
มาดูเรื่องนี้ก็น้ำตาไหลค่ะ
ซึ้งจริงๆ อยากจะบอกว่าสนุกมาก
เป็นหนังที่ดีต้องมาติดตามดูกันนะคะ
เป็นการนำเสนอเรื่องที่ทั้งสนุกแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะไปในตัวค่ะ
เวลามีปัญหาค่ะ คือเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางบ้าง สักเรื่องหนึ่งเราก็จะได้สบายใจอะค่ะ
ได้ยินชื่อก็แปลกๆอะค่ะ มาดูแล้วก็ดีค่ะชอบมาก
โจโจอยากให้รับชม โจโจไม่หลงอารมณ์ไอ้ยะใช่ใช่โจโจนมัสเตจ๊ะเอ๋บ๊ายบาย
นับเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ทรงคุณค่าประจำปีนี้เลยก็ว่าได้ครับ
โจโจ
โดยเฉพาะน้องๆที่เป็นเยาวชนนะคะ นักเรียนและนักศึกษาต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องดูอย่างยิ่งเลยค่ะ
มันเป็นหนังที่ สอนง่ายมาก เป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย สอนวัยรุ่น สอนทุกวัยเลยแหละความจริง ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตาม เพศไหนเนี่ยมาดูได้เลย เพราะว่าเป็นธรรมะที่เข้าใจง่ายมากๆ
หนังสนุกมากเลยนะคะ มาดูกันเยอะๆนะคะ